สวัสดีครับ มาพบกับครอบครัวน้องเสกสรรนะครับ วันนี้ น้องเสกของเราก็จะกินนมท่าพิสดารหน่อยครับ <laughs> ดูครับดู เอา จะกินนมท่าไหนนี่ ท่านี้ไม่เคยเห็นนะครับท่านี้ จะกินนมท่านี้หรือว่าไงเนาะนี่ โอ้ย วันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ น้องเสกก็จะ เล่นกับแม่นะครับ ตอนเย็นๆ อ้าวมาแล้วหนุ่มเสกของเรา มาเร็วมาเร็ว สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีครับนี่สวัสดีครับทางนี้ <laughs> โอ้เฮ็ดท่ายังนี่ เอาเสกลุกขึ้นหนึ่งสอง อ๋อเล่นดินครับเล่นดินตอนนี้ปะแป้งครับปะแป้ง ทั้งตัวแล้วนะครับปะแป้งทั้งตัวแล้วตอนนี้ มาแล้วอ้าว ยัง ชอบเล่นกับแม่นะครับหนุ่มเสกเลย นี่โอ้ขอหม่ำนมแม่ก่อนเมื่อกี้ว่าจะกิน <laughs> นมท่านั่งนะครับ <laughs> กำลังหา ยังนั่น ไปแล้วอ๋อหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ตอนนี้ก็ เข้าไปกินฝั่ง ซ้ายหรือขวาฝั่งขวาครับ <laughs> อ้าวตอนนี้ไม่ยอมออกจากห่างจากแม่เลยนะครับตอนนี้ อ้อนแม่อ้อนแม่ตอนนี้อ้อนแม่อยู่นะครับนี่อ๋ออยากทานนมครับตอนนี้ อ้อนแม่อยากทานนม ก็ปะแป้ง <laughs> เลอะทั้งตัวแล้วนะครับตอนนี้ เล่นน้ำฝนนะครับ วันนี้ก็ฝนก็ตกนะครับวันนี้น้องเสกก็เล่นอย่างสนุกสนานเลยครับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะหยุดแล้วนะครับฝน อยากทานนมแม่ครับอ้อนอยากทานนมแม่ กินนานนะครับครั้งหนึ่งก็ ประมาณ 2 นาทีนะครับ2-3 นาทีนะครับน้องเสกของเราก็กินนมเก่งมากครับตอนนี้ ก็ครบ22 วันนะครับนี่ก็น้องเสกก็22 วันแล้วนะครับ นี่ ก็ใกล้จะโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ <laughs> หนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อย หนุ่มฟันน้ำนมนะครับนี่ ทานเสร็จก็สงสัยจะวิ่งเล่นนะครับ ตอนนี้ลานกว้างๆนี่ก็ ฝนก็ได้ตกลงมานะครับนี่แต่คืนนี้น้องเสกก็จะนอนที่นี่นะครับ นอนที่นี่ เพราะว่าที่ ข้างนอกเนาะครับ ข้างนอกก็จะ แฉะนะครับ เราก็ให้น้องเสกได้นอน ในบ้านนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอให้ ข้างนอกแห้งก่อนนะครับ ตรงที่คอกที่ทำสำรองไว้ก็ รอให้แห้งก่อนถึงจะพาน้องไปนอนครับ ตอนนี้ก็ คืนนี้ก็ให้น้องนอนที่นี่นะครับ นอนที่นี่ก็ เราก็จะก่อไฟด้วยนะครับ ก่อไฟไล่ยุงนะครับ ก่อไฟไล่ยุงให้น้องด้วยนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ นี่วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วนี่อยากโชว์อยากโชว์ บุญ มาพี่มาพี่ <laughs> อยากอ้อนครับโอ้ เอ้า อ้อนเอายัง อ๋อตอนนี้ก็มาเล่นครับมาเล่นอะไรนี่ฮะ มาขออย่างเนาะ อยากเล่นด้วยครับอยากเล่นด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมประจำนะครับมุมประจำของน้องเสกสรรนะครับ โอ้จะขึ้นโชว์แล้วนี่ หุ่น <laughs> โอ้ปีนขึ้นไป ชั้น2ชั้น3แล้วนะครับตอนนี้โอ้อยากโชว์อยากโชว์ ก็มุมประจำแหละครับตรงนี้ <laughs> ส่วน พ่อควานก็จะนอนเฝ้าตรงนี้นะครับนี่นอนเฝ้าน้องเสกตรงนี้นะครับตรง ข้างล่าง ใต้ถุนบ้านนะครับตอนนี้อ๋อเล่นยังนอนนี่ จะปีนครับอ๋อ อยากปีนครับอยากปีน เอาเอาเอา โอ้ซนมากครับตอนนี้โอ้ ขึ้นยังได้สูงแท้ วันนี้ก็ จะ คึกคักเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีฝนตกมานะครับวันนี้ <laughs> ว้าว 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 เอาบนสูงมาเอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็ว หาอะไรเนาะ นี่โอ้ ตอนนี้หลังก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับนี่น้องช้าง22 วันนะครับน้องเสกสรร22 วันนะครับ <laughs> 22 วันแล้วครับ อยากเล่นยังน้อนี่ เอาสวัสดีครับก่อน ใส่มือ มืออยู่ใส่พี่ตั้งพี่ มันสูงมา สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเก่งมากครับเก่งมากสวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ <laughs> ครับ สวัสดีครับผม นี่สวัสดีครับไปแล้ว นี่ยกมือได้แล้วครับ <laughs> วันนี้ก็ สงสัย จะเล่นทั้งคืนแล้วครับดูแล้วนี่ ถ้าฝนตกมานะครับ <laughs> ก็ชอบมากครับชอบเล่น ข้างๆคอกนะครับวันนี้ สวัสดีครับนี่สวัสดีครับโอ้เก่งแต่ว่า อ่ะ สอนง่ายตัวนี่ สวัสดีครับนี่ครับนี่ อยากอ้อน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 ยังฮะ เอายัง โอ้วันนี้ไม่ได้ออกไปหาน้องกล้วยหอมนะครับ <laughs> วันนี้ก็ อยู่ที่ในบ้านนะครับน้องเสก วันนี้ก็จะนอนที่ในบ้านนะครับนี่ก็จะมี ที่หลบฝนนะครับที่ในบ้านก็จะมีที่หลบฝน น้องก็จะนอนที่นี่นะครับจนกว่าฝน จะหมดนะครับถึงจะพาน้องออกไปนะครับ เพราะว่าก็กลัวน้องหนาวด้วยนะครับ <laughs> ถ้าไปยืนตากฝนนะครับ นี่เอาหาทูยังนี่ มาแล้วอ้าว <laughs> ชอบเล่นครับนี่ชอบเล่นครับพ่อควานและแม่ควานครับ เห็นหยอกไม่ได้ครับวิ่งเข้ามาหาเลยครับวิ่งเข้ามาอ้อนใหญ่เลยโอ้ตอนนี้ นี่ ผิงไฟบ่ <laughs> นี่มุมนี้ก็จะเป็นมุมประจำนะครับมุมประจำ พ่อควานก็จะก่อไฟไว้ ข้างๆตรงนี้นะครับนี่ก็จะมี ไฟก็พอให้น้องได้อบอุ่นนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ นี่ ก็จะก่อไฟไว้ด้วยครับอ๋อแม่ควานเห็นยังนั่นปิ้งปลาบ่ <laughs> อ๋อทำกับข้าวครับปิ้ง ย่าง หมกแหนม กับข้าวตอนเย็นนะครับวันนี้ก็ ไปแล้วครับตอนนี้โอ้ย่างไปเร็วเถอะ มานี่เร็ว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  เด็กอ๋อเดี๋ยววิ่งมาเลยครับนี่มาแล้วหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยอ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับสูงสูงสวัสดีครับนี่สวัสดีครับนี่โอ้มาอ้อนครับมาอ้อนตอนนี้ นี่ เก่งมากครับเก่งมาก <laughs> กำลังอยากรู้อยากเห็นนะครับ น้องช้างก็วัยกำลังซนนะครับ แหมโอ้โหดั้งโด่งด้วย สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับสวยๆหน่อยเอาสวัสดีครับรอๆหน่อย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องเสกสรรด้วยนะครับ ทาง ช่องพังน้องเมย์นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ